แพทริเซียเกิดบนเรือทาส แม่ของเธอนั้นจบชีวิตบนเรือ ทำให้แพทริเซียกลายเป็นเด็กกำพร้าไป แต่เธอก็มีแม่คนใหม่ และเธอก็ได้ติดตามแม่คนใหม่เพื่อศึกษาคำสาปต่างๆ ในภายหลัง เธอได้เดินทางไปที่บ้านเกิดของเธอเอง เมื่อเธอได้เหยียบดินแดนแห่งนั้น คำสาปในเลือดของเธอก็ถูกปลุกขึ้นมา นำความทุกข์ทรมานอย่างมากมายมาหาตัวเธอ เธอจะกลายเป็นผู้วิเศษที่โดดเด่น แม่ของเธอมาจากเฮติ แม่จะต้องภูมิใจในตัวเธออย่างแน่นอน ไม่ใช่เพราะเธอเลือกศรัทธาเขา แต่เป็นเขาต่างหากที่เลือกเธอ เตรียมเหล้ารัมสีขาวและงูสีต่างๆเจ็ดตัว จุดเทียนเจ็ดเล่มในตอนเที่ยงคืน แล้วท่องคาถาว่า ด้วยเหล้ารัมสีขาวเป็นดั่งสายธารศักดิ์สิทธิ์ ดัมบุลลา เทพแห่งงูผู้ยิ่งใหญ่ โปรดจงมอบอำนาจที่ข้าวอนขอ ในเที่ยงคืนของอีกเจ็ดวันถัดไป คนที่ให้วอนขอจะกลับมา